หลังจากโตโยต้านะครับได้ประกาศราคาสำหรับตัว Revo แล้วก็ตัว Toyota Fortuner นะในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปนะครับ ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นถึง หมื่นห้าพัน บาทนะจนไปถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด นะครับเพื่อรับรองยูโรไฟนะครับในบ้านเรานะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปนะสำหรับตัวเครื่องยนต์ที่จะมีการจำหน่ายในบ้านเราสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับต้องผ่าน ยูโรไฟนะมาดูกันว่านะโตโยต้านะ ใน gen ถัดไปนี้นะครับสำหรับตัว Revo รุ่น All New แล้วก็ Toyota Fortuner ในรุ่น All New นี้นะครับจะออกมาทรงไหนนะครับจะได้แพลตฟอร์ม จะใช้แพลตฟอร์มตัวเดิม หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่เหมือนกับตัวที่ขายยังต่างประเทศไหมนะครับถ้าได้แพลตฟอร์มตัวที่ขายยังต่างประเทศนะเป็นรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว Tacoma อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น ที เอ็น จี เอ ขีด F นะครับหรือจะเป็น ที เอ็น จี เอ ขีด K นะครับต้องมาดูกันว่าจะใช้ตัวไหน เดี๋ยววันนี้เรามีภาพ render นะครับมาให้ทุกคนดูว่าถ้าออกมาทรงนี้นะ ทุกคนคิดเห็นยังไงสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับในรุ่น All New นะครับที่จะมีการเปิดตัวหลังจากที่ตัวกระบะไฮรักนะครับเปิดตัวได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะสำหรับตัว Fortuner นะน่าจะได้เห็นเค้าโครงนะครับสำหรับรุ่น All New อย่างภาพ render ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็น Toyota Fortuner นะครับในภาพ render นะครับไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะก็จะดูเรียวดูเล็กลงนะครับก็จะเป็น Full แอล อี ดี กระจังหน้าก็จะเป็นตัวหนังสือของ Toyota ขนาดใหญ่รวมถึงด้านข้างนะครับก็จะมีคิ้วล้อขึ้นมานะครับดูแล้วลักษณะรถจะต่ำลงเหมือนกับตัว Toyota Corolla Cross นะครับที่มีขายในตอนนี้นะครับนี่ดูแล้วจะเป็น Suv ขนาดแท้ไหมนะครับจะ ใช้แพลตฟอร์มตัว ที เอ็น จี เอ F หรือเปล่านะครับถ้าได้ตัวนั้นรถก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิม smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของบั้นท้ายนะครับหรือว่าด้านท้ายนะไฟท้ายก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับเรียงยาวจนมาถึงเกือบจะถึงบริเวณซุ้มล้อด้านหลังเลยนะครับด้านอ่าบริเวณด้านหลังก็จะมีซุ้มล้อนะครับนี่ ก็จะเห็นได้ว่านะครับไฟท้ายนะทอดยาวไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่ถึงเท่าไหร่มีโลโก้คั่นไว้อยู่นะครับนี่ก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับก็จะมีตัวท่อคู่แล้วก็ เป็น Kevlar นะครับบริเวณกันชนด้านล่างนะนะครับดูแล้วก็ทำให้รถดูสปอร์ตเนาะดูหรูหราขึ้นนะครับก็จะเหมือนกับแบรนด์ยุโรปเลย ก็จะไปคล้ายกับรถฝั่งยุโรปนะครับนี่ดูแล้วนะครับมีท่อคู่แล้วก็น่าจะมีเครื่อง ไฮบริดนะอาจจะทำเครื่องเบนซินมาก็ได้นะครับเหมือนกับโฉมก่อนหน้านี้นะสำหรับตัว Fortuner นะก็มีเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับนี่ด้านข้างนะก็จะมีสันมีเหลี่ยมนะครับมีคมขึ้นกว่าเดิมนะครับดูมันจะมีกล้ามขึ้นกว่าเดิม นะ นี่ครับบริเวณด้านหน้านะนะครับ ด้านล่างนะตรงกันชนนะก็จะมีลิ้นแล้วก็มีแผ่นรองด้วยนะครับนี่ก็จะเห็นว่ามีตัวกันนะครับเหมือนกับเป็น ชุดแต่งนะครับนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวหนังสือของตัวโตต้านะขนาดใหญ่เลยก็ทำให้รถดูดุขึ้นนะครับ มาพร้อมกับความสปอร์ตความดุดันขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะอ่าอย่างที่บอกไปนะน่าจะเป็น SUV ขนาดแท้นะแพลตฟอร์มถ้าได้ตัว ที เอ็น จี เอ F มาอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะกว้างขึ้น smooth ขึ้นนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner ในรุ่นใหม่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับ ปรับจูนใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าแรงขึ้นนะแล้วก็ผ่าน Euro Five แล้วในบ้านเรานะครับ ซึ่งต่างประเทศเขาก็ใช้มานานแล้วนะ ต่างประเทศก็จะไปยูโรหกแล้วนะครับ บ้านเรายังยูโรสี่มายูโรห้าอยู่นะครับ หนึ่ง เมษายนนี้นะ รถทุกคันนะครับ ในบ้านเราก็จะเปลี่ยนเป็นยูโรห้าแล้วนะครับนี่สำหรับล้อแม็กนะครับก็จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ เป็นแม็กลายใหม่นะครับ ถ้าเป็นออกมาทรงนี้ก็สวยงามเลยนะ อย่างที่บอกไปนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ลิตรนะครับ บวกกับพลัง Mild Hybrid นะครับ ต้องดูว่าจะใส่มอเตอร์เข้ามาเท่าไหร่นะ จะเป็นเหมือนกับตัวที่ขายที่ออสเตรเลียหรือเปล่านะครับ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์นะครับ น่าจะถ้าเป็นมอเตอร์ตัวนั้นนะ พละกำลังน่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่อง จี อาร์ นะ ในตัว Revo แล้วก็ตัว Fortuner นะครับ ก็เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแล้วนะครับ ถ้ามีการปรับจูนเพิ่มนะครับ น่าจะถึง สองร้อยห้าสิบ นะ ถ้าจะเอามาแข่งกับตัวเครื่องยนต์ วี หก ของตัว Ford นะครับ Ranger ทั้งตัวกระบะ แล้วก็ตัว Everest นะครับ ถ้ามีการปรับจูนนะครับ ให้แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะ ทั้งตัวแรงม้า แล้วตัวแรงบิดนะครับ เพิ่มขึ้นนะ น่าจะไปถึง สองร้อยห้าสิบ ม้านะครับ หกร้อย นิวตันกว่าๆเลยนะ ถ้าบวกกับตัวพลังไฮบริดหรือจะเป็นปลั๊กอินไฮบริดนะครับ ต้องมาดูกันว่าในรุ่น All New ของตัว Hilux นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของภายในนะ ถ้ารุ่นใหม่มาเหมือนกับรุ่นพี่อย่างตัวที่ขายอย่างต่างประเทศ หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ รวมถึงตัวพวงมาลัยนะครับ รวมแพลตฟอร์มบริเวณคอนโซลก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ อยู่ในตัว Tacoma นะครับนี่ ถือว่าสวยงามเลยนะ ถ้าได้มาแบบนี้ถือว่าครองตลาดยาวๆไปเลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวโตโยต้านะครับ ถ้ากล้าให้มาแบบนี้นะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นค่ายจีนรถ อี วี นะครับ ค่ายยุโรปหรือว่าคู่แข่งของเขาเองนะครับ ถ้าเขากล้าให้มาแบบนี้นะ รับรองครับตลาดแตกแน่ แล้วก็ครองตลาดแบบยาวๆไปเลย ซึ่งปัจจุบันนี้นะ Toyota Fortuner แล้วก็ตัว Revo ก็ยังขายดีอยู่นะในบ้านเรานะครับ ซึ่งเห็นจากยอดในเดือนอมกรากุมภานะครับ รวมถึงงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะ ถือว่ายอดขายก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ทั้งสองรุ่นเลย ทั้งตัวกระบะ แล้วก็ทั้งตัว SUV หรือว่า พี พี วี นะครับ แม้ว่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะ ทั้งออปชั่นก็เพิ่มมาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าราคาก็ปรับขึ้นไปแล้วนะครับ สูงสุดเลย สามหมื่น บาทนะสำหรับ Euro Five ในครั้งนี้สำหรับตัวโตต้านะ ไม่ใช่แค่โตโยต้านะที่ปรับนะครับ ค่ายอื่นก็ปรับนะ อย่างคู่แข่งของเขาในบ้านเราก็ปรับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากค่ายอื่นจะมีการเพิ่มส่วนลดให้ซะมากกว่านะครับ แต่ว่า สอง ค่ายในบ้านเรานะ ย้ำว่า สอง ค่ายในบ้านเรานะนะครับ มีการเพิ่มราคาขึ้นนะครับ นี่ครับภายใน Fortuner นะในโฉมปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่าออปชัน ที่ให้มาพอไหมกับการใช้งาน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะว่า เพียงพอแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเอาไปเทียบกับค่ายอื่น ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าราคากับออปชันที่ให้มา ถือว่ามันยังสวนทางกันอยู่นะครับ ซึ่งตัวใหม่ที่ปรับขึ้นเนี่ยตัว จี อาร์ นะครับ เกือบจะ สอง ล้านแล้วนะนะครับล้านเก้ากว่าแล้วนะ ถ้ารุ่น standard นะปกติก็ประมาณ น่าจะล้านสี่นะครับรุ่นเริ่มต้นนะถ้าจะไม่ผิด นะครับสำหรับตัว Fortuner นะ มาดูกันว่าในรุ่น All New นะครับราคาจะแตะ สอง ล้านไหม ถ้าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ นะครับถ้าเอามาแข่งกับตัว Everest แล้วก็ตัว Ford Ranger นะในตัวของกระบะไฮลักซ์ แล้วสาวกพี่โตครับคิดยังไงนะถ้า Fortuner รุ่นใหม่นะครับออกมาแบบนี้นะครับเป็นรถ Suv ขนาดแท้แล้วก็รูปร่างหน้าตานะครับนี่ได้ทรงมาทรงนี้เหมือนกับตัว Toyota Cross นะก็จะเป็น Suv ขนาดแท้นะครับแพลตฟอร์มต้องไปลุ้นกันว่าจะใช้ตัวเดิมหรือว่าเป็นตัวใหม่นะครับเหมือนกับรุ่นพี่ที่ขายยังต่างประเทศนะครับตัว ที เอ็น จี เอ F นะก็อยากให้ได้ตัวนั้นนะนะครับรถจะได้ใหญ่ขึ้น ขับ smooth ขึ้นการทรงตัวก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสาวกพี่โตคิดยังไงนะครับก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะสำหรับอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับในรุ่น All New นะครับนี่ด้านข้างด้านท้ายนะครับ รวมถึงหน้าตาทรงนี้นะทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ ลอง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ารุ่นเดิมยังซื้อได้ไหมก็ยังซื้อได้นะครับ เพราะว่าออปชั่นพละกำลังของเครื่องยนต์ รวมถึงรูปร่างหน้าตาภายนอกก็ยังสวยอยู่นะถ้าใครยัง ชื่นชอบสำหรับสาวกพี่โตนะ แต่ว่าราคาก็ปรับขึ้นแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ ถ้าดูภายนอกอย่างเงี้ยก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner นะ ไม่งั้นเขาคงไม่ครองตลาดแบบ ยาวๆเลยนะ ทั้งตัวกระบะ ทั้งตัว Suv หรือว่า พี พี วี นะในบ้านเรานะครับ แม้ว่าจะออปชันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเพื่อนนะครับนี่ถ้าเทียบกับราคาเท่ากันอย่างตัว Ford นะครับทั้งตัวกระบะ ทั้งตัว Everest เองนะถือว่าออปชันยังน้อยกว่า สอง รุ่นนั้นอยู่นะครับทั้งตัวกระบะเองด้วยนะครับถามว่าน่าซื้อไหมนะครับ ตอนนี้นะก็ไปโมเดลแล้วนะครับก็ถ้าใครยังไม่รีบนะก็เก็บตังค์ไว้รอตัว All New นะสำหรับรุ่น Fortuner แล้วก็ตัว Revo นะ สำหรับตัวกระบะ Hilux นะครับ ต้องมาติดตามกันดูว่าเขาจะมีการเปิดรุ่นตัวตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็ขายมานะตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะก็ แปด ปี เก้า ปีแล้วนะครับ น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะ เพราะว่ายังใช้แพลตฟอร์มตัวเดิมอยู่เลยนะ ก็ลุ้นว่าเขาจะเอาตัวแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ นะเข้ามาใช้ไหมสำหรับทั้งตัวกระบะ แล้วก็ตัว Fortuner นะหรือว่า Suv พี พี วี ในบ้านเรานะครับ สาวกพี่โตชอบหรือไม่ชอบนะครับสำหรับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ สำหรับสาวกพี่โต หรือว่าจะเป็นค่ายอื่นก็ ออกความคิดเห็นกันได้นะว่าเครื่องยนต์จะให้เท่าไหร่ดีออปชั่นควรจะให้ตัวไหนมานะครับเพื่อจะไปสู้กับคู่แข่ง นะครับ อย่าง ค่ายอื่นไม่ว่าจะเป็นตัว อี วี เอง อี วี ก็ถือว่า มาแรงนะในช่วงนี้ทั้งตัวกระบะเข้ามาแล้วนะครับทั้งรถเก๋งซีดานรถเก๋งขนาดเล็ก เอ็ม พี วี รวมถึงตัว Suv นะครับก็เข้ามาแทบจะทุกรุ่นแล้วนะครับ มาดูกันว่าค่ายรถญี่ปุ่น ค่ายรถยุโรปจะมีการปรับตัวยังไงนะสำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า หรือว่าในปีถัดๆไปนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับอาจจะมีข้อมูลนะตรงไหนผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กับทีมงานด้วยนะครับสาวกพี่โตคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ หรือว่าจะเป็นค่ายอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าชอบหรือไม่ชอบสำหรับ ภาพ render นี้นะแล้วก็อยากได้แพลตฟอร์มตัว ที เอ็น จี เอ F กันหรือเปล่า หรือว่าอยากได้เป็นแพลตฟอร์มเดิมนะอยากเพิ่มออปชันตัวไหนขึ้นมานะครับ รวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ นะเครื่องยนต์ผมว่าเขาน่าจะมีการปรับจูนเพิ่มขึ้นนะเพราะว่า Ford เองก็ถือว่าใจถึงมากนะนะครับกล้าที่จะนำตัวเครื่องยนต์ วี หก เข้ามานะครับ ดูว่าโตต้าเขาจะ ตอบสนองยังไงนะครับ ในการปรับตัวครั้งนี้ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ